บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับผม FC สวัสดียามเช้านะครับผม FC นะ พอดีมื้อห้วย ตอนนี้น้ำเต็มแล้วนะครับผม FC น้ำเต็มพิกัดไกลล้นแล้วนะครับผม โอ้ นะครับ น้ำปีนี้เหลือเฟือ FC นะ เมื่อคืนผมได้ใส่ดางตะข่ายดักปลาไว้นะครับผม FC นะ 4 เซนครึ่งนะครับผม ที่ซื้อใหม่นะ FC นะ ในเช้านี้สิมายามนะครับผม มายามว่าสิมีปลาติดอยู่บ่ครับพี่น้อง ถ้าติดก็คือเป็นปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ไซส์ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาแยงนำกันนะครับผม แต่ตอนนี้คือว่าน้ำเต็มน้ำลึกนะครับผม ก็สิจักหาวิธีเอาจั่งใดนะครับ มาลุ้นนะครับผม น้ำเมื่อวานนี้บ่หลายปานนี้นะ FC นะ เช้านี้เต็มพิกัดนะครับผม เอาเฮ็ดไฟนอกไปเอาเช้านี้เนาะ เดี๋ยวสิปล่อยตะพุ่น ปล่อยตะพุ่นก็ดึงมานี่เลยนะครับผม FC นะ ไป ใส่ปลา ใส่ปลา เฮ้ย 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 เดี๋ยว เออ เออ ตัวเล็ก อู้ เอา ชม ชมก่อน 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 FC ชมก่อน ตัวแรกก่อนครับผม FC นะ ไซส์ใหญ่หรือเปล่า โอ้ ไอ้ขาว ไอ้ขาว ปลาขาว เอาปลาขาว FC นะ ปลาขาว ปลาขาว เออ เออ เอาดิ เอาดิ เอาไป เดี๋ยว บุกก่อน ไปไหน บุกก่อน นี่นะผม กองลบงานนี้แหละ นี่ห้วยน้ำเต็มแล้วครับผม FC นะ ห้วยที่เคยลงปลาเมื่อวานมาก่อน มื้อนี้น้ำเต็มแล้วนะครับผม โอ้ ปีนี้ถือว่าเข้านาปีก็คือสิสบายนะครับผม น้ำเพียบนะครับผม FC นะ มา เดี๋ยวผมไปไล่ปลาออกมาแล้วก็ปล่อยดางน้องก่อนนะครับผม จ้า ไล่ปลา จ้า โอ้ โอ้ ปลาเพียบเลย เอาแหละ จ้า ใส่ปลาคืออะไรไกลนะ จ้า โอเค ดัง คือแบบ ไป โอ้ปลาเทียบเลย มาเดี๋ยวผมจะเก็บปูดึงมาเลยนะครับผม คราวหน้าอย่าให้ติดยังนะครับผม อย่าให้มันติดยังเลยแล้วกัน ติดกันหนาวเลยผม ลิงก็ย่านน้ำก็เลิก ให้ติดเลยนะเจ๊ อ้าวตัวได้ให้มาอู้ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เจ๊ ไอ้ปลาขาวไซส์ใหญ่เจ๊ นี่ดูโห ไซส์ใหญ่นะเจ๊ อ่ะลงคือ ลงสิบเรียวมันประมาณ ตัวเดียวนี่บ่ ไม่ไม่เอ้ยสองตัวตัวสองมาแล้วครับผม ตัวสองมาอู้ ปลานี่ปลาอร่อย ตัวสองมาแล้ว สองตัวสองตัวครับผม ไซส์ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยแค่ ด่างผมหมดเลย ครับ อย่าดื้ออย่าดื้อ เฮ้ย โอ้ โอ้ จมได้ จมจะได้ ว่าสิอยากจมจมจะได้ อ่ะมีหรือเปล่า โอ้ ผ่านหมดแล้ว ผ่านหมดเลย มีเพิ่มไหมจ๊ะ มาที่นี่ เออ หมดแล้ว ไป สองตัวนะ แม่นอยู่บ่ เอ้า เฮ้ย เรื่องเลยเว้ย ไม่มีเลย เอ้า เฮ้ย อ๋อ โธ่ ปลา เส้นปลาอยู่สองตัวเขาหรอ เอ้ย สองตัวเดียวเลยนี่ อ้าย ใช่หรอเนี่ย ปลาคือหลายเมื่อกี้นี่ สองตัวเขาหรอแล้ว สามตัว โอ้ย ปลาสามตัว โอ้ บ่ผ่าน บ่คุ้มเลยครับผม สามตัวเขารอ เนี่ย สามตัว เออ ดู ปลาสามตัว บ่แม่นแล้วนี่ ครับผม นี่ปลา คือบ่หมานแต่ว่า โอเคครับผม ยามมองเช้านี้ก็สามตัวเขาหล่อ ว่ามันได้หลาย สามตัวเขาหล่ออีหลีครับผม โอเคแล้วครับผม ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะผม รอครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ โอ้ นี่สามตัว แต่ว่าด่าง 4 เซนครึ่งนี่ปลาใหญ่ๆ นะครับผม ปลาสุดยอดเลย ใหญ่ดี เอา โอเคครับ